ดูสภาพไอ้เจ้ากะทิ มันไม่ตายหรอกครับแต่มันเกือบตายนะพี่นะมันเกือบตาย ล่าสุดคุณผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิต มาที่จุดเกิดเหตุนะครับข้างๆเวิร์กพอยต์นี่เองไม่ได้ไกลมากวันนี้ตำรวจไปคุมตัวลูกเกดแล้วนะฮะนี่ เจอตัวลูกเกดนะครับคุมตัวลูกเกดไปสอบปากคำที่สภ.ปากคลองรังสิตนะครับโดยเบื้องต้นลูกเกดยังยืนยันอยู่นะครับว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยก็เพราะว่าถูกหมามันกัดข้อเท้าก่อน จากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับตัวของลูกเกดเนี่ยถูกคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.นะฮะ สอบปากคำอยู่พักหนึ่งเบื้องต้นเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะพอออกมาจากห้องสอบปุ๊บนะเขาคุยกับนักข่าวเขาบอกว่าเอาจริงตอนนี้ก็รู้สึกเสียใจแล้วที่ทำลงไป หลังจากนี้ผมจะไม่ทำร้ายหมาอีกแล้วเพราะเข็ดนะฮะเพราะเข็ดที่แบบโดนตำรวจมาคุมตัวไปแบบนี้เลยยืนยันว่าหากเจ้ากะทิออกจากโรงพยาบาลเนี่ยจะกลับไปอยู่แถวร้านคุณสองเนี่ยก็ยืนยันว่าจะไม่ทำอะไรมันอีกนะเพราะตัวเขาเองเนี่ยณตอนนี้ก็ถือว่าได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำลงไปแล้ว
ไม่มีครับไม่มี บอกแล้วครับบอกไม่ถูกหรอก คือยังไงมันคือ
ฟังเสียงเขาอีกทีนะฮะว่าวันนี้สำนึกผิดและเสียใจแล้วครับ
ตีไปแล้วอ่ะแล้ว ก็ไม่ทำอะไรทำมันทำไมครับมันมากัดเรา เราก็ตีไปแล้วไงก็คือว่าจบไปแล้ว
อืม จบแล้วถ้าเจออีกก็จะไม่ตีแล้ว
ไม่ตีแล้วก็จะขอโทษด้วยกันนะครับว่ามัน อาจจะทำ เกินกว่าเหตุอะไรก็ได้ ก็น่าจะจริงอยู่คนเราทำไงก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วเรา เข็ดไหมพี่จะทำอีกไหม
ก็น่าจะเข็ดได้เอาสองเราแล้ว
แสดงว่า
<laughs> ถ้ามัน อยู่ของมันดีๆอ่ะใช่ไหม
ถ้ามันอยู่กับมันดีๆก็จะไม่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรผมก็ไม่ทำอะไรมันอยู่แล้ว
แต่ถ้ามีตัวอื่นอ่ะหมาตัวอื่นเข้ามากัดอ่ะพี่จะตามหาเจ้าของไหม
ก็ต้องตามนะ ตามไม่เจอก็ บอก เทศบาลแค่นั้นไม่ต่อไป
นี่ ในมุมของ คุณลูกเกดนะฮะเบื้องต้นก็รับกรรมจริงๆนะครับเพราะว่าทางตำรวจแจ้งข้อหานะครับในฐานความผิดทารุณกรรมสัตว์มีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับผิดแต่โดยดีนะครับ